พัดลมนักบินอวกาศค่ะ เป็น item ฮิตช่วงนี้เลย พัดลมนี้มี3ระดับนะคะ ระดับ1ระดับ2ระดับ3นี่จ้าดูจากผมที่ตุ้มนะคะ ผมปลิวผืมปลิว
ไปไหนแล้วเนี่ย
ให้เห็นระดับความแรงของพัดลมจ้า ปิดแล้ว
โอเค
พัดลม <laughs> ขอบคุณนะคะ พี่หนุ่มที่ช่วย ขายซะอย่างดิบดีไม่ได้ปักตะกร้าว่างั้น พัดลมตอนนี้อยู่ตะกร้าหนึ่งนะคะ ราคา129 บาทมัวแต่ฝึก mini heart นี่จ้า พัดลมนักบินอวกาศนะคะ มีสีขาวและสีดำปรับระดับได้3ระดับจ้า อันนี้ตุ้มพกไปที่ทำงานนะเชื่อไหม
คนนอนค่ะ
พกไปที่ทำงาน มีแต่คนทักบอกว่า โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ นึกว่าเราเอากล้องวงจรปิด นึกว่าตุ้มเอากล้องวงจรปิดห้อยคอไปด้วย